สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หลังจาก part ที่แล้วเราค้างคามากๆนะฮะวันนี้เราจะไปต่อนะครับผมนะฮะหลังจากความเดิมตอนที่แล้วนะเราถูกเจ้า thinman นะฮะคือผู้ชายตัวสูงนะชื่อว่า thinman นะครับหรือว่าแปลเป็นไทยว่า ผู้ชายร่างผอมนะครับผมนะเขาไล่ล่าเราจนแบบว่าเราตกรถไฟมาตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็เห็นเงาพวกเด็กต่างๆนะครับ เป็นเงาเหมือนกับเรือนรางอยู่ในฉากทีวีเนาะ นะครับ โอ้ น่าจะเป็นเงาของ เจ้า six หรือเปล่านะครับผมเจ้าแซมของเรานั่นเอง เหมือนเลยแหละ ขึ้นยังไงอ่ะขึ้นไม่ได้ อ๋อขึ้นได้โอเค ไปครับต้องไปแล้วฮะ มาครับผม วิ่งได้ไหม วิ่งไม่ได้ครับแต่ว่าเราไปต่อได้ครับผม ไปฮะไปฮะ เหมือนจะมีคำใบ้แล้วครับว่าเอ้ยมาตรงนี้สิตรงนี้สินะจ๊ะได้เลย คือเราถูกเจ้า thinman ไล่มาแบบกระชั้นมากฮะ ติดตูดมากๆเลยครับผมเล่นไปเสียวไป โอเคครับ ขึ้นไปจะเจออะไรนะ อยากรู้จัง อ๋อจากท่อนะฮะท่อระบายน้ำ ขึ้นไปแวบ ไม่เห็นมีใครเลย อุ้ยตาย นั่นมันเหมือน The Mall นะครับผมไม่ใช่ The Mall ที่เป็นห้างสรรพสินค้านะครับ The Mall นะครับผม สัญญาณจาก The Mall เวรละ ทำไมมาทางนี้เหรอวะ แล้วนั่นอะไรไหลๆออกมา โอ้โห thinman วะครับ คุกถึงกับคุกเข่าเลยฮะ เฮ้ยสู้ดิ สู้ได้ เอาอะไรไปสู้ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยถอดหมวกไหมอะ ถอดหมวกลอยน้ำไป เดี๋ยว กว่าจะเก็บไม่ได้เนี่ย นานนะ เฮ้ยเราเหมือนกับมีอะไรเงาๆนะครับเข้ามาในร่าง เอ้ยมีพลังว่ะ เขาเรียกว่าหน่วง เอา คือเราไม่ได้กดหน่วงอะไรเลย เอามันต้องกดเหรอเมื่อกี้คือต้องกดใช่ไหม มา กดอะไรอ่ะ กดอะไรย้อนเหรอ ลองดูซอยๆดิ เอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้ยรัวๆก็ไม่บอกโอ้โห ไม่บอกอะไรเลยมาจะซอยอย่างนี้แหละ เข้ามาดิไว้หนู เออ เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว อ๋อมันต้องจูนมันต้องจูน เหมือนทีวี เหมือนทีวี เออ เหมือนทีวี จูนไป <laughs> ตัวหัก อ๋อมันต้องจูนขึ้นบนซ้ายขวา อย่างนี้นี่เอง มาพี่คอจะหลุดแล้วน่ะ จูนเลยครับ จูนเลยครับ เออหันไปทางไหนไปทางนั้นไปทางนั้น แอะ จูน ที่ชอบที่ชอบโอ้โห ตายไหม เฮ้ย เขายังลุกได้อยู่อ่ะ แต่เรามีพลังได้ยังไงวะเนี่ยคืออยู่เรามีพลังเฉย เอา ไปหวั่นเนาะ โอ้ สลายร่างเลยว่ะ สลายร่างเฉยครับ อู้ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเรามีพลังได้อย่างไรครับ โอ้โห เยี่ยมยอดกระเทียมดอง เฮ้ย โอ้โห พลังจิตครับผม เฮ้ย เมื่อกี้เรา ดันตัวเองเข้าไปหา โอ้ เฮ้ยประตูสีชมพูอะครับ อาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในก็เป็นได้ แต่ตอนนี้เราไม่มีหมวกแล้วฮะเราถอดหมวกเฉยเลย หน้าเป็นไงวะเนี่ย ไปฮะยังตามหาเจ้าแซมไม่เจอนะครับผมหรือว่า six นั่นเองเดี๋ยวต้องไปตามหาก่อนว่าเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ แต่ว่าจัดการเจ้า thinman ได้แล้วนะครับผม เพียงแค่จูนมันนะฮะ จูนมันให้เข้าที่ขึ้นบนซ้ายขวา ลงล่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ไปดูสิ โอ้เข้ามาข้างในแล้วฮะโอ้โห ข้างในนี่น่าจะเป็นแบบว่า เป็นเหมือนทางเดินในตอนแรกสุดเลยครับผมนะประตูลูกดวงตาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าข้างในเป็นอะไรมีอะไรยังไงครับผม นะครับไปแล้วตอนนี้คือเราไม่มีหน้ากากกันด้วยฮะดูหน้าครับ ก็ดูเป็นเด็กธรรมดานะ หรือเปล่าวะ เด็กธรรมดาแหละ แต่คือประเด็นคือเรามีพลังได้ยังไงครับเป็นพลังจิตที่แบบเหมือนควบคุมด้วยนะฮะ หรือว่าเราจะแบบกลายพันธุ์อะไรไปแล้วเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไปประตูเปิดเชิญชวน เปิดเชื้อเชิญเชิญชวนเอาเดี๋ยวก็จะเย็น เอา ไอ้ได้วะ อ้าวเชิญชวนเหรอครับ ไปฮะโอเคขอบคุณครับ เมื่อไรบันไดสูงนะครับผม โอ้โห กี่ชั้นมาเนี่ย อ้าว โอเคไปต่อครับ ถูกครับผม เอ้าอะไรวะเนี่ย ทำไมล่ะ อุ้ยเดี๋ยว เราเข้าประตูเดิมซ้ำสองรอบแต่มันดังแค่ปูวอกปูวอก พอเข้ารอบที่สามเนี่ยมันดังปิแขก พิแขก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  ลองกลับหลังดิ พิแขกแขกแขกเออ ปูวอก พิแขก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  ปูวอก เอ เฮ้ย ผมว่าใช่ว่ะ คือประตูที่ถูกต้องเนี่ยตัวเราจะมีแบบเหมือนเป็นออร่าอะไรทุกอย่างเนี่ยป่ะดึงเข้าไปดึงเข้าหาเหมือนกับเชิญชวนเข้าไปหา ร่างเราจะหลุดลอยเข้าไป เนี่ยปูวอล์ก ปูวอล์กนะครับผม อันนี้ก็เชิญชวนเหมือนกันปูวอล์ก นะครับไหนดูซิ เฮ้ยเชิญชวนเหมือนกันลงล่าง ปูวอล์กครับอันนี้ล่ะ ไม่เชิญชวนว่ะถ้าเข้าไปนี่คือผิดแน่นอน ลงล่างครับผม มา ปริศนาเล็กๆน้อยๆครับผม ไปฮะ ไหนดูซิ ไม่เชิญชวนครับ ผ่านไปอันไหนไม่เชิญชวนผ่านไป อันไหนเชิญชวนคือเข้านะครับผม อันนี้ล่ะเชิญชวนจ้าไปแล้ว ปูวอล์กนะประตูเดียวครับไม่ต้องสนใจอะไร ไปเลยปูวอล์กแน่นอน ปูวอล์กเอาดิวะ ไปปูวอล์กปูวอล์กโอ้โห อีกหลายชั้นเลยนะ เราต้องเจอปริศนาประตูงี้อีกแน่นอนครับผม ปูวอล์กไอ้ประตูเปิดได้วะ ไปฮะ ผิดนี่ครับผม น่าจะอันบนนะฮะเพราะเมื่อกี้เปิดตอนเปิดประตูเนี่ยไม่มีหน้าเห็นปะ อันนี้ครับ ดีไหมย้อนกลับไหมไม่ใช่ ใช่ครับ ใช่นี่ไหมไม่ใช่ครับ บนก่อนบนก่อนเลี้ยงเลยเลี้ยงเลย ไม่ใช่ครับ ประตูบนแน่นอนบนขวาเรียบร้อยครับเอ้ย อะไรมันจะแบบว่า ง่ายดายเช่นนี้ ไปฮะ ปูวอล์กอีกแล้ววะ โอ้โหกี่ประตูวะเนี่ย อ้าว เชิญชวนเฉยเลย มาถึงเจอเลยปูวอล์กนะครับผม อันนี้ไม่ปูวอล์กว่ะ อันบนครับ อันนี้ก็ไม่ เดี๋ยวนะ แล้วเราไปไงวะเนี่ย เราต้องดันสะพานก่อน ย้อนกลับไปได้ โอเค ไป เฮ้ย ไปฮะ เออดีวะ ประตูล่างครับ ล่างครับ แล้วก็ อันนี้ไม่มีอันบนตัวนั้นก็ไม่มีครับผม ไปดูกันฮะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใช่ป่ะครับ เออ ใช่นี้เอ้ย เอาว่ะ เราได้ยินเสียงหมุนๆนะฮะจำเสียงนี้ได้ปะเสียงที่เราเจอเจ้าแซมตอนแรกนะครับผม เอ้ยมาแล้วว่ะ มันต้องได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยว อ้าว เฮ้ย เฮ้ย six หรือว่าแซมนั่นแหละเหมือนกัน อ๋อไม่ให้ยุ่งกับไอ้เครื่องปั่นนี้นะครับ ถ้าเรายุ่งอ่ะ เฮ้ยขอเล่นบ้างดิ ทำไมวะ เอ้ยมานี่ดิ เอ้ยที่เราคุ้นเคยกัน เอ้ยมานี่ เออ อ๋อให้เราเล่นเหรอ กูเล่นยังไงอ่ะเฮ้ยผมกดจับอะไรไม่ได้นะ เล่นไม่ได้วะ หาก่อนว่ามัน อุ้ยค้อน ทำไมมีค้อนล่ะ เราต้องพังเครื่องเหรอ บังคับเอาเดี๋ยว โอ้ พังไม่ได้เหรอวะ อุ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เราก็กลับมาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ฮะ เดี๋ยวละชิบหายละ ผมว่าต้องวิ่งว่ะ ดูจากทรงแล้วไปครับ แซมขอโทษ six พี่ขอโทษ six ไม่ได้ตั้งใจโอ้ ไม่ได้เจตนาด้วยเกมมันพาไป เกมมันสั่งให้เป็นอย่างนี้ กูขอโทษ โอ้โหโอ้โหโอ้ตายคารูโอ้ เมื่อกี้เหมือนมีการวิ่งติดขัดนิดนึง ไปละไปละคันจมูกคันจมูก แม่งเอ้ย จอยสั่นละรัวสั่นละรัว ไปแล้วเออ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเลือกระจาย แต่คือแขนขาเขาแบบย้วยมากเลยนะเจ้าซิกเนี่ย โอ้โหคุณพระ ทุบไปหนึ่งที โอ้ ไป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  ไปไหนเราก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าตรงนั้นชัดเจนครับ ชัดเจนนะเอาขวาลงมาฮะ น่าจะเข้าประตูแล้วนะฮะ เออเอาดิวะ มาดิครับ เฮ้ย เฮ้ยแซม ขอเล่นหน่อยนะเอาเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย อะไรโอ้โห เรียกไม่ได้แล้วตอนนี้เรียกแล้วโดนทุบเลย ชิบหายละไงเดียวเนี่ย ผมว่านะ ดูสิ นั่นแหละครับผม ไปแล้วไปแล้ว สนั่นสนั่น แซบโอ้ย ไปแล้วนะ เฮ้ย เอ้ากลับมาอยู่ที่มืดครึ้มอีกแล้วนะ แต่ก็ยังมีขวานทางขวานะครับผม ชัดเจนครับ ชัดเจนว่า อาจจะต้องมีรอบ3ว่ะ ขอสำรวจพื้นที่นะ โอ้ คืออะไรวะ ดูหน้าเราสิ ก็ปกตินะ อันนี้ประตูที่ไม่มีทางแล้ว อุ้ยเดี๋ยว เอ้าบังคับมาเฉยเลย เอ้า เอาตรงนี้ยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้โห รู้สึกเจ็บเลย โอ้ทุบติดข้างฝา โอ้ ผมว่านะ ดูจากพื้นที่แล้วเนี่ย ผมว่าใช่แหละ โอ้โอเค เอารอดอยู่ ขอไปดิ มันต้องแบบอย่างนี้ เป็นการเรียกกลับด้านไปมา ฮะ แต่เมื่อกี้เราไปตีประตูที่มันไม่มีแสงไฟนะ กูมาตรงนี้อีกแล้วเหรอ ยังไม่หมดอีกแล้ววะ หน้าเราก็ดูแบบแปลกๆนะ ไปไหนต่อครับ อันนี้ไม่ทราบจริงๆฮะ โอ้มีประตูที่มีขวานอยู่ อันหนึ่ง ต้องมีรอบสี่เหรอวะ จริงเหรอ อ่ะเอาใหม่ โอ้โหทีนี้เปลี่ยนพื้นที่ว่ะ ขวานอยู่ไหนขวานอยู่ข้างบน ลองดูก่อนนะครับ ไปดิ โอ้จับขวานมันไม่ทันมันไม่ทันจริง ไม่ทัน โอ้ เราต้องจับขวานลงจับขวานลงเลย จับขวานวิ่งลง วิ่งลงวิ่งลงวิ่งลง วิ่งลงวิ่งลง ทีนี้ ต้องหลายรอบหน่อยนะ เออ เอ้ยรอบที่สี่ เอาว่ะ จบหรือยัง ครับพี่ six พังได้แล้วแหละพังเถอะ ผมว่าไอ้สิ่งเนี้ยทำให้ six มันเปลี่ยนไปนะครับเสียงเพลงเนี้ยเหมือนกับ จิตใต้สำนึกอ่ะมันเลยแบบ ยังไม่กลับมาเป็นตัวของตัวเอง ถ้ามันพังแล้วเนี่ยอาจจะ กลับไปเหมือนเดิมก็ได้ โอเค นี่คือหน้าเหรอ ก็เหมือนเด็กธรรมดานะ แต่คือดูมีพลังจิตแล้วฮะ ไอ้พลังนั้นน่ะพลังที่สู้กับ thinman อ่ะผมว่ามัน แปลกๆนะผมว่าตัวเราแปลกๆแล้วแหละ ไปว่ะอุ้ย เอ้า ถ้าเรียกล่ะ เฮ้ย six สิ่งนั้นน่ะ มันทำให้นายเปลี่ยนไป อ๋อพอเรียกแล้วปุ๊บ มันก็กลัวว่ะ โหเสียงเราโคตรสะท้อนอะ อย่าปกป้องมันเลย อย่าปกป้องมัน เฮ้ยจะแตกแล้ววะ บึ้ม เออ อีกรอบ ระเบิดนะครับเฮ้ย six กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วฮะโอ้โห ใช่ไหม ใช่แหละ สวัสดี six เฮ้ย นายยังคนเดิมใช่ไหม คนเดิมที่เคยเจอกันครั้งก่อนน่ะ เอาชิบหายละ six หนีไหมควรหนีแหละ เอา โอ้โห พอเราผ่านตรงนี้ได้ปุ๊บมันก็เกิดอาเพศขึ้นมาเลยฮะ ตอนนี้เราล้าหลังมากเลยเราออกตัวช้าไง บ้าไปแล้วโอ้โห เดี๋ยวผมว่า ลาก่อน <laughs> เฮ้ยยังรอดวะได้ไงวะ โอ้ ไม่น่ารอดแล้วชีวิต เฮ้ยรอดเอารอดเฉย จับขึ้นไปดิขึ้นไปดิ โอ้โห เฮ้ยลุก พี่ลุกครับ เฮ้ยอย่าช้าดิเอา อะไรวะเนี่ย เฮ้ย จับหน่อย ดึงขึ้นไป six ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไป ทำไมล่ะดึง เอาเดี๋ยว เฮ้ย เอาทำไมอ่ะ เอาทำไมอ่ะ เอา six ก็ปล่อยเราเฉยเลยครับ six ไม่เอาเรากลับไปฮะ เราเดินกลับไปอย่างทื่อๆนะครับผม ไม่ให้เรากลับไปด้วยวะ เอาวะ เฮ้ย มันชักจะยังไงแล้วนะมันไม่ชอบมาพากลแล้วนะ แล้วตัวเราเป็นไงครับ เอาก็ยังอยู่ว่ะ แต่แบบ สภาพคือ นี่คือหน้าเรานะฮะ เหมือนอยู่ในก้อนเนื้ออะไรสักอย่างนี่แบบ เหมือนอยู่ในลำไส้ใหญ่อะพร้อมที่จะถูกถ่ายออกมาได้ทุกเมื่อ อะไรวะเนี่ย ผมต้องไปไหนเนี่ยผมยังไม่รู้เลย คือแบบมืดมนมาก ตรงนี้มีแสง อะไรครับเฮ้ย ลูกตาว่ะ มันมองเรารัวๆแล้วฮะ เก้าอี้เหรอ คือเมื่อยเหรอ ต้องนั่งเงี้ยเหรอ หรือยังไงดีครับ ตอนนี้ลูกตามามองเราทุกดวงเลยนะ ทุกดวงที่โอ้โหคุณพระ ชิบหายละ What หายหมดเลยครับ เอ้า เรารอดตายเหรอครับ อย่างงงๆฮะ นั่งพักเฉย เราเป็นไรวะครับ อู้นั่งจนโตเลยเหรอ ทำไมอ่ะ โอ้โหตัวโตไปป่ะเนี่ย รู้สึกโตเกินไปนะครับ เฮ้ย ตัวเบิ่มๆเลยนะ หน้าเราตอนนี้เหมือนเด็กหนุ่มทั่วไปที่ เฮ้ย ผมว่าเริ่มแปลกๆแล้วฮะ เอาเชี่ย ไอหมวกใบอย่างนี้ ชุดอย่างนี้ <laughs> อย่าบอกนะเรากลายเป็น thinman เหรอ คือหน้าก็ไปแล้วอะตอนเนี้ย โอ้ my god คุณพระช่วย โด เชี่ย เรากลายเป็น thinman แทนที่คนเก่า หรือจะบอกว่าคนเก่าที่แท้จริงแล้วก็คือตัวเรา เพราะว่าคนเก่าเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ คลื่นตัวมันเป็นคลื่นแบบ ช็อตๆตลอดเวลาเลยนะครับตอนที่มันตามล่าเราเนี่ย แล้วพอมันตามล่าเราได้ปุ๊บมันก็เหมือนกับว่าจับเราไป อาจจะแบบ มาจับเราเพราะว่าเราเป็นตัวมันเองหรือเปล่า อันนี้ก็ ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องมาสรุปอีกทีนึงนะครับผม เอาละครับหลังจากเครดิตจบลงแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมนะฮะ Secret Ending หรือว่าตอนจบแบบพิเศษนะฮะตอนจบที่ มีเพียงแค่ประมาณ1นาทีนะครับแต่ว่าทำให้เราเนี่ยได้รับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของ Little Nightmares 2 นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเป็นอะไรกันครับผมนะวิธีการปลดล็อกนะครับ Secret Ending นั้นก็คือต้องเก็บเงานะครับเงาของเด็กนะครับเงาของเด็กที่เป็นคลิกต่างๆที่มันยืนอยู่ตามฉากนะครับผมให้ครบทุกตัวนะฮะอย่าให้ขาดนะครับผมนะเมื่อเราเก็บครบทุกตัวโดยไม่ขาดเนี่ยนะครับเราจะได้พบกับฉากจบนี้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วเราจะได้มาวิเคราะห์กันสั้นๆก่อนนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับผม เอาละฮะ เหมือนกับทีวีนะฮะก็เกิดแสงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพร้อมกับ มีบางอย่างออกมาฮะนั่นก็คือเจ้าซิกนั่นเองนะครับที่หนีออกมาได้นะครับผม โอเคเลยฮะ ทีนี้เนี่ยเขาหนีออกมาได้ก็จริงนะครับแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ผมบอกว่ามันเชื่อมโยงอะไรบางอย่างนะครับนั่นเงาของซิกฮะหรือเงาของแซมนั่นเอง เงาของซิก ขึ้นมาเฉยเลยครับแต่ว่าเขาไม่ทำอะไรฮะเขาหันไปมองอะไรบางอย่าง ทางมุมซ้ายล่างนะครับผม ย่อกล้องตัวเองฮะ สิ่งนั้นก็คือ The Mall นะครับผม The Mall นี่ไม่ใช่ห้างนะฮะ The Mall นั้นก็คือ สถานที่ที่ Little Nightmare 1 นะครับดำเนินเรื่องครับผม นะฮะสถานที่ที่ Little Nightmare 1 ดำเนินเรื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันให้ชัดๆนะครับผม นะฮะ สถานที่นั้นคือ The Mall ประภาคารลอยทะเลที่มีอำนาจสะกดจิตเหนืออะไรบางอย่างนะครับผมที่เราไปเจอที่เราไปลุยนะฮะจะสังเกตว่าซิกภาคนี้ไม่มีพลังเลยนะครับแต่ซิกภาคแรกจบปุ๊บมีพลังเต็มที่เลยเต็มเปี่ยมเลยเปี่ยมล้นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นภาคนี้การันตี 90% นะครับว่าเป็นภาค ก่อนที่จะเริ่มต้น Little Nightmare 1 หรือว่าเป็นภาค episode 0นั่นเองนะฮะ EP 0นะฮะ Little Nightmare 1เนี่ยก็คือภาค 1 นั่นเองนะครับก็คือภาคก่อนภาค 1นะครับ โอเคเรารู้กันแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาวิเคราะห์นะฮะเรื่องราวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านแต่ละด่านฉากแต่ละฉากนะฮะแล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับใน Little Nightmare 2นะฮะขอไปเก็บรวบรวมข้อมูลก่อนนะครับมันจะเชื่อมโยงถึงภาคแรกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องเข้าภาคแรกเพื่อที่จะไปเก็บ material นะครับผมนะฮะโอเคเจอกันใหม่ part หน้าครับผมนะจะเป็นยังไงนะครับแล้วเจอกันครับกับผม Sir.Mikey นะจ๊ะบ๊ายบาย